แพติดมือถือ แม่ไปปลุกพระแพรดีกว่า คุณวันนี้จะกินข้าวกับอะไร ผมกินข้าวกับอะไรก็ได้อยู่แล้ว เชียวฉันได้ปลุกพระแพรก่อนนะเออ แฮ่พระแพร พระแพรลูกพระแพร พระแพรพระแพรลูกพระแพรพระแพร พระแพรลูกถ้าลูกยังไม่ตื่นแม่จะพังประตูแล้วนะ ค่ะค่ะแม่ตื่นแล้ว ออกไปข้างนอก พระแพรลูกเร็วๆอะไรแม่ พระแพรตื่นมาก็ดูโทรศัพท์เลยนะดูแต่เช้าเลยเช้าตรงไหนแม่เก้าโมงแล้วจะกินข้าวกับอะไรไข่เจียวแม่ ไปทำเองก็เป็นนะไม่ทำละ แม่ลูกไปกินข้าวได้แล้วนะความจริงอ่ะ หนูขอเล่นเกม Roblox แป๊บนึงไม่เล่น Free Fire ดีกว่า คุณอย่างฉันไม่ทำกับข้าวก่อนนะ พระแพรเดี๋ยวแม่ขึ้นมาตามนะเออ แช่ทำกับข้าวดีกว่า ทำเสร็จแล้วไปเรียกพระแพรดีกว่าพระแพรลูกคุณ พระแพรคุณ พระแพร คุณไปกินข้าวเร็วครับผมขอนั่งเล่นแป๊บนึงเออไปเรียกพระแพรก่อน พระแพรลูกอะไรแม่หนูขอโทรศัพท์ก่อนขอยังยืนที่เดิมเหรอก็ไม่เมื่อยนี่แม่แม่ก็ทำเดียวลงมาเลย วางโทรศัพท์ก่อนไม่เอาแม่ อย่าดูแต่โทรศัพท์สิลูก เดี๋ยวแม่จะยึดเลยนะเดี๋ยวหนูตามลงไปเองแหละ แล้วแม่ไม่กินข้าวเหรอแม่ยังไม่กิน <sighs> นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ พ่อไม่ได้พ่อไม่ไปกินข้าวเหรอเดี๋ยวพ่อลงไปพ่อดูทีวีแป๊บนึง อืมเฮ้ยยิงดียิงยิงยิงโอ้ยลูกโอ้ยไม่ยิงว่ะ ยิงดีโอ้โหเพราะไอ้นี่คนเดียวเลยว่ะพระแพรอย่าเพิ่งดูโทรศัพท์ เฮ้ยแม่หนูขอเข้าเกมแป๊บนึง ยิงอุ้ยไม่ยิงแม่งผมไม่ยิงว่ะโหกากชิบเป่งเลยอ่ะโอ้ ยิงสิเย็ดเอ้ย กินข้าวดีกว่า คุณไม่ไปกินข้าวเหรอฉันไม่หิว ยิงดิยิงว่ายิงลูกกินข้าวก่อนพ่อหนูขอเล่นก่อน ไม่งั้นไม่งั้นพระแพรกินข้าวไม่งั้นแม่กินเองนะเฮ้ยยิงดิยิงก่อนยิงยิงโหไม่ยิงล่ะโอ้โหโคตรกากเลยว่ะพระแพรกินข้าวโอ้แม่หนูขอดูแป๊บนึงกินเลยนะไม่งั้นแม่เก็บ ก็ได้รอก่อน ต้องวางแล้วเนี่ยแม่หนูไม่กินละ ไปช่วยแม่กวาดบ้านแม่ไม่อยากกวาดก็กวาดเองสิ แม่หนูไม่ได้อยากกวาดนี่ดูทำนิสัยยิงตียิงวูไม่ยิงวะโหโคตรกากเลยวะ กากชิบเป่งโอ้โหไม่มีใครกากเท่าแล้ว โอ้โหโคตรกากอ่ะหูเย็ดเอ้ย โหโมโหอ่ะ กากจังอ่ะ คุณฉันว่า เดี๋ยวนี้ลูกนิสัยไม่ค่อยดีเลยเนาะใช่ผมก็ว่าเหมือนกัน กินแทนมันก็ได้ ฉันไม่ค่อยหิวฉันกินแค่นี้ดีกว่า ฉันไปดูทีวีนะ อืม คุณกวาดบ้านสิได้ไปเรียกพระแพรพระแพรมากวาดบ้านแม่อยากกวาดก็กวาดไปเลย กวาดช่วยแม่กวาดก่อน มากวาดเลยพระแพรแม่จะไปกวาดข้างบนถ้าไม่กวาดนะแม่ตีนะ อืมก็ได้ โอ้ยอย่าบังชอบบังคับกัน ก็ได้ เอามากวาดดีกว่า อืมกวาดอุ้ยเกมนี้น่าเล่นจังเลยกวาดไปด้วยดูไปด้วยก็ได้ไม่เห็นเป็นไร โอ้โหเกมนี้โคตรน่าเล่นโหโดดมาด้วยดีกว่า กวาดเสร็จแล้วไปดูดีกว่าว่าพระแพรกวาดถึงไหนล่ะ เหนื่อย ร้อนก็ร้อนเนี่ยพระแพรลูก พระแพรกวาดถึงไหนแล้วเนี่ย เอาแม่บอกให้กวาดไม่ใช่ดูโทรศัพท์แม่บอกกวาดแต่ไม่ได้บอกว่ากวาดเฉยๆหรือกวาดไปดูไปไง แม่จะยึดแล้วนะ ก็ได้ กวาดไปเลย ลงไปข้างล่างดีกว่า เหนื่อยกับลูกเนี่ย คุณคุณต้องไปด่าลูกแทนฉันด้วยนะ เออเดี๋ยวผมไปด่าให้ผมขอกินข้าวก่อนยังไม่อิ่มเลย คนกินเยอะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวฉันทำให้อีกถ้วยหนึ่งก็ได้ ได้แม่ไม่กลัวต้องผม ได้ พระแพร พระแพร ทำไมไม่กวาดบ้าน อ้าวพ่อ หนูหนูหนูกำลังจะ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 ดู ดูดูหนูกำลังจะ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 เล่นหนูกำลังจะทำรายงานหยุด มานี่เลย มานี่ มันใช่เรื่องไหมพระแพร มานี่ พระแพร จะวิ่งหนี มานี่ พระแพร มานี่ หยุด ปล่อย มานี่เลย มา ทำไมทำนิสัยอย่างนี้ อย่าติดโทรศัพท์มากเกินไป หนูเล่นเกมกับเพื่อน อยู่ ไปอยู่กับเพื่อนเลย ไป ไป ไปที่อื่น ไปเลย ไป ไม่ต้องกลับมาหา ไม่ต้องกลับมา ถ้าเกิดชอบเล่นก็ไม่ต้องกลับมา ห่วย อยู่ตรงนั้นแหละ ตอนนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ